คำรณ หว่างหวังศรี ชีวิตพลิกแบกหน้าอยู่ห้องเช่า ไร้ที่พึ่งเร่ขายปลาร้า จากมี10 ล้านต้องแบกหน้าอยู่ห้องเช่า คำรณ หว่างหวังศรี ช่อง 7 ตัดหางเร่ขายน้ำปลาร้า เป็นพ่อค้าตอนแก่ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับชื่อของคำรณ หว่างหวังศรี เจ้าของวลีนะจะบอกให้ เพราะเขาโลดแล่นอยู่บนหน้าจอทีวีมานานกว่า 30 ปี ในฐานะนักข่าวภาคสนามที่นำเสนอข่าวชาวบ้านสะท้อนวิถีชีวิตและสังคมชนบท จนมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดชีวิตการเป็นสื่อมวลชน เขาเดินทางไปทั่วสารทิศ คำรณ หว่างหวังศรี เรียกว่าเป็นนักข่าวหรือผู้ประกาศข่าวที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางบันเทิงอีกคนหนึ่งของวงการ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปชื่อของคำรณ หว่างหวังศรีก็ค่อยๆจางหายไป ก่อนหน้านี้คำรณได้เปิดเผยถึงชีวิตในตอนนี้ว่าจากยุคที่เมื่อหลายปีก่อนที่ตนเคยโด่งดังและมีชีวิตที่ดีมาก มีให้ได้ใช้จ่ายไม่ขาด ซื้อบ้านซื้อรถได้ตามปรารถนา เคยซื้อบ้านเอาไว้ 3-4 หลัง ทั้งทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว แต่ปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วไม่มีแล้ว ซึ่งตอนนี้เช่าบ้านอยู่ ส่วนทุกวันนี้นั้นใช้สำรองเป็นก้อนสุดท้ายแล้ว เพราะที่เปลี่ยนจากอนาล็อกเข้าสู่ระบบดิจิตอล ตอนเรามีชื่อเสียงอะไรก็เข้ามา ผมคิดมากในช่วงปีที่มีชื่อเสียงคือปี 2533 ทำงานเยอะมากจริงๆ ในหนึ่งวันต้องเข้าสตูดิโอ เขียนต้นฉบับออกไปทำข่าว ซึ่งตอนนั้นหาเงินได้แบบว่าขับรถไปดูหมู่บ้านแถวรังสิตก็สามารถซื้อได้เลย ทาวน์เฮาส์ก็มีบ้านเดี่ยวก็มีซื้อกันง่ายๆเลย มันเป็นยุคฟุ่มเฟือยอะไรก็ดีไปหมด เราอยากได้รุ่นนี้ก็ซื้อได้เลย คนมันมีชื่อเสียงอะไรก็มาเอง เพราะเขาให้ไปหมดเคยถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์ของหมู่บ้านเลย ตอนที่มีชื่อเสียงรุ่งเรือง ผมซื้อบ้านไว้แต่ไม่ได้อยู่นะ ประมาณ 3-4 หลัง แต่ทุกวันนี้ไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียว เช่าเขาอยู่ บ้านที่เคยมีขายไปหมด เพราะพอหมดยุคผมก็ไม่ไหวยกให้เพื่อนไปเลยให้เฉยๆ โดยที่ไม่ได้ขายต่อด้วย จนทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรเลย เพราะที่เปลี่ยนอนาล็อกเข้าสู่ดิจิตอลทำให้ทุกสิ่งอย่างมันผันแปรไปหมด เราคิดว่าการที่เรามีอะไร มันก็สบายใจ พอเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเราก็ต้องขาย